สวัสดีค่ะ ออกแล้วผลชันสูตรการเสียชีวิตผิง ชญาดา เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความคืบหน้าล่าสุดกรณีผิง ชญาดาเสียชีวิตหลังไปร้านนวด ซึ่งเจ้าตัวเคยโพสต์ว่าล้มป่วยติดเตียงหลังไปนวดคลายเส้นและโดนนวดท่าบิดคอ จนกระดูกทับเส้นประสาท แต่ล่าสุด สสจ.อุดรธานี แถลงผลชันสูตรผิง ชญาดาจากแพทย์ พบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง ดอกเตอร์นายแพทย์สมชายโชติ ปิยวัฒน์เวลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานี ตั้งโต๊ะแถลงผลชันสูตร ผิง ชญาดา หลังมีข่าวออกมาว่าเสียชีวิตหลังไปนวด ดอกเตอร์นายแพทย์สมชายโชติระบุว่าผลการชันสูตรจากแพทย์พบว่าผิง ชญาดาเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือด และมีเชื้อราร่วมด้วย และทางสสจ.อุดรธานีไม่ยืนยันว่าเกิดจากการนวด ทว่าหากทางญาติยังติดใจสามารถร้องขอตำรวจชันสูตรพลิกศพได้ ไม่เกี่ยวกับสาธารณสุข ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณสยามนิวค่ะ